โอ้โห เจ้าของเบนเนกจัดหนักทุ่มรับขวัญลูกชายบุ๋มปนัดดา สมฐานะพรีเซนเตอร์ บุ๋มปนัดดาคลอดลูกชายน้องอเล็กในวัย สี่สิบหก ปี โดยมีภาพแรกคุณพ่อคุณแม่และลูกชายร่วมเฟรมกัน โดยน้องอเล็กซ์มีชื่อจริงว่าเด็กชายอนันต์ อนันทวรรณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที น้ำหนัก สองจุดเก้าหกหก กรัม ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร และต้องบอกเลยว่าขณะนี้ทางด้านบุ๋มปนัดดา พาลูกชายน้องอาเล็กซ์กลับบ้านแล้ว และตนเองก็กลับไปทำงาน เรียกได้ว่าหุ่นสวยเป๊ะปัง แถมสตรองสุดๆ และล่าสุดทางด้านเจ้าของสบู่เบเนก รับขวัญลูกชายบุ๋มปนัดดา หนึ่งล้านบาท โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านบุ๋มปนัดดาเป็นพรีเซนเตอร์ของสบู่เบนเนกมาอย่างยาวนานต่อเนื่องหลายปี กับสโลแกนคุ้นหู อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี เรียกได้ว่าทุ่มรับขวัญจัดเต็มให้กับพรีเซนเตอร์คนพิเศษเลย